เฮลโลคิตตี้นี่
ดูดูดูมาเรียนเรียนรู้ ภาษาอังกฤษกันดูมี 26 ตัว ตัวแรกนั้นคือตัว A ศัพท์ขึ้นด้วย A มีอยู่มากมาย มาท่องจำกันไว้ ภาษาอังกฤษง่ายๆ A N T ant แปลว่ามด A U N T aunt แปลว่าป้า A P P L E apple แปลว่า apple นี่คือศัพท์ขึ้นด้วยอักษร A ตัวที่สองนั่นคือตัว B จำกันนี้สิมีศัพท์อะไร ขึ้นต้นด้วย B จำไว้ ภาษาอังกฤษง่ายๆ B A T bat แปลว่าค้างคาว B O Y boy แปลว่าเด็กผู้ชาย B A N A N A N banana แปลว่ากล้วย นี่คือศัพท์ขึ้นด้วยอักษร B ดูดูดูเราได้เรียนรู้ A และ B คู่หู อักษรอังกฤษคู่ได้ ดูดูดูมาเรียนเรียนรู้ A และใส่อังกฤษกันดูมี 26 ตัว ตัวแรกนั่นคือตัว A ศัพท์ขึ้นด้วย A มีอยู่มากมาย มาท่องจำกันไว้ ภาษาอังกฤษง่ายๆ A N T ant แปลว่ามด A U N T arm แปลว่าป้า A P P L E apple แปลว่า apple นี่คือศัพท์ขึ้นด้วยอักษร A ชุดที่สองนั่นคือตัว B ส่วนตัวนี้สิมีศัพท์อะไร ขึ้นต้นด้วย B จำไว้ ภาษาอังกฤษพูดง่าย B A T bat แปลว่าค้างคาว B O Y boy แปลว่าเด็กผู้ชาย B A N A N A banana แปลว่ากล้วย นี่คือศัพท์ขึ้นด้วยอักษร B ดูดูดูเราได้เรียนรู้ A และ B คู่หู อักษรอังกฤษคู่แรก
สิ่งนั้นเราผิดอีกแล้วอย่างนี้เราไม่มีตังค์